อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ทุกคนนะคะสำหรับในคาบนี้ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของแผนภูมิรูปภาพที่กำหนดรูปหนึ่งรูปแทน10หน่วยในคาบที่2นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถอ่านและตอบคำถามจากแผนภูมิรูปภาพที่กำหนดรูปหนึ่งรูปแทน10หน่วย 2. นักเรียนสามารถใช้ข้อมูลจากแผนภูมิรูปภาพในการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเมื่อกำหนดรูปหนึ่งรูปแทน10หน่วย ทบทวนความรู้ในคาบที่แล้วนะคะจำนวนรูปภาพในแผนภูมิอาจไม่ใช่จำนวนที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ จำนวนที่แท้จริงของสิ่งต่างๆในแผนภูมิรูปภาพขึ้นอยู่กับข้อกำหนดในแผนภูมิรูปภาพซึ่งอาจกำหนดให้รูปหนึ่งรูปแทนจำนวนที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ1หน่วย2หน่วย5หน่วยหรือ10หน่วยนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะแผนภูมิในข้อแรก เป็นแผนภูมิเกี่ยวกับอะไรคะ เป็นแผนภูมิแสดงจำนวนคนที่เข้าแถวรอเล่นเครื่องเล่นชนิดต่างๆในสวนสนุก ข้อกำหนดในแผนภูมิในข้อนี้ก็คือกำหนดให้รูปคนหนึ่งรูปแทนจำนวนคน10คนนั่นเองนะคะ โดยมีเครื่องเล่นทั้งหมดกี่ชนิดเอ่ย มีเครื่องเล่นทั้งหมด4ชนิด ได้แก่ รถไฟเหาะ ม้าหมุน เรือไวกิ้ง จานบิน มหาสนุกนั่นเองนะคะ เรามาตอบคำถามจากแผนภูมินี้นะคะ ข้อที่1คนเข้าแถวรอเล่นเครื่องเล่นชนิดใดมากเป็นอันดับหนึ่งจำนวนกี่คนนะคะ ซึ่งเราก็จะดูรูปภาพในแผนภูมินะคะ เราก็จะพบว่าม้าหมุนนะคะ ก็จะมีรูปภาพมากที่สุด ใช่ไหมคะ แสดงว่ามีคนเล่นม้าหมุนมากที่สุด แต่โจทย์ถามว่ากี่คน 1รูปแทนกี่คนคะ1รูปแทน10คนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะนับจำนวนรูปนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 รูป1รูปแทน10คน9คูณ10เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ90แล้วอีกครึ่งรูปครึ่งก็คือกี่คนคะ ครึ่งก็คือ5คน90บวกกับ5เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น95คนนั่นเองนะคะ คนเข้าแถวรอเล่นเครื่องเล่นชนิดใดมากเป็นอันดับที่1จำนวนกี่คน ก็คือม้าหมุน95คนนั่นเองนะคะ เรามาดูในข้อที่2นะคะ คนเข้าแถวรอเล่นเครื่องเล่นชนิดใดมากเป็นอันดับที่3จำนวนกี่คน อันดับ1ก็คือม้าหมุนอันดับ2คืออะไรเอ่ย รถไฟเหาะใช่ไหมคะอันดับที่3ก็คือจานบินมหาสนุก ซึ่งมีคนเล่นกี่คนเรามานับจำนวนรูปภาพในแผนภูมินะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 8รูป1รูปแทน10คน8คูณด้วย10เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ80แล้วบวกกับอีก5เป็น85คนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันดับที่3ก็คือ จานบินมหาสนุก จำนวน85คนนั่นเองนะคะ เรามาดูข้อที่3คนเข้าแถวรอเล่นม้าหมุน มากกว่าคนเข้าแถวรอเล่นรถไฟเหาะกี่คน เมื่อกี้ม้าหมุนกี่คนคะนักเรียน95คน ทีนี้เรามาหาว่ารถไฟเหาะกี่คนเอ่ย รถไฟเหาะ90คนนะคะ เพราะฉะนั้นคนเล่นม้าหมุนมากกว่าคนเข้าแถวรอเล่นรถไฟเหาะก็คือถ้าเราเปรียบเทียบจำนวนรูปก็คือ มีแค่ อันนี้ก็คือครึ่งรูปใช่ไหมคะมากกว่าอยู่ครึ่งรูปครึ่งรูปแทน5คนเพราะฉะนั้นมากกว่าอยู่5คนนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ คนเข้าแถวรอเล่นเครื่องเล่นชนิดใดน้อยกว่าคนเข้าแถวรอเล่นรถไฟเหาะอยู่10คน เล่นเครื่องเล่นชนิดใดน้อยกว่ารถไฟเหาะอยู่10คนคะ น้อยกว่าอยู่10คน อันนี้รถไฟเหาะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน้อยกว่าอยู่10คนก็คือต้องน้อยกว่าอยู่1รูป นั่นก็คือ เรือไวกิ้งนั่นเองนะคะ ต่อไป เครื่องเล่นชนิดใดบ้างที่มีคนเข้าแถวรอเล่นต่างกัน5คน ต่างกัน5คนก็คือ ต่างกันอยู่ครึ่งรูปใช่ไหมคะ ก็จะมี รถไฟเหาะกับ หมาหมุน ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมี จานบินมหาสนุกกับ รถไฟเหาะ แล้วก็จะมี เรือไวกิ้งกับจานบินมหาสนุกนะคะ ต่อไป ถ้ามีคนมาเข้าแถวรอเล่นจานบินมหาสนุกเพิ่มอีก15คน ในแผนภูมิต้องมีรูป อันนี้ทั้งหมดกี่รูป มีวิธีคิดอย่างไร ถ้ามีคนเข้าแถวรอเล่นจานบินมหาสนุกนะคะ เพิ่มอีก15คน 15คนก็คือเท่าไหร่คะ 15คน ก็คือ1รูปกับอีก ครึ่ง รูปใช่ไหมคะ10รูปนั่นเอง เพราะว่าคิดจากเพิ่มอีก15คนแสดงว่าเพิ่มอีก1รูปกับครึ่งรูป รวมกับที่มีอยู่เดิมก็คือ8รูปกับอีกครึ่งรูป มันก็จะรวมกันได้10รูปพอดี เพราะฉะนั้นก็จะมีรูป คนอันนี้ก็คือ10รูปนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูอีก1แผนภูมินะคะ เป็นแผนภูมิเกี่ยวกับอะไรคะ เป็นแผนภูมิแสดง จำนวนบัตรประเภทต่างๆที่สวนสนุกขายได้ใน1วัน มีกี่ประเภทคะ มีเด็กนักเรียน ผู้ใหญ่ แล้วก็ผู้สูงอายุ โดยกำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมสีเขียวอันนี้แทนจำนวนบัตรกี่ใบเอ่ย 10 ใบนั่นเอง เรามาดูในข้อแรกนะคะ บัตรประเภทใดที่สวนสนุกขายได้มากเป็นอันดับที่2และขายได้กี่ใบ อันดับแรกที่ขายได้มากที่สุดก็คือผู้ใหญ่ อันดับที่2ก็คือเด็กใช่ไหมคะ เด็กขายได้กี่ใบ เรามานับจำนวนรูปนะคะ 1 2 3 4 5 รูป 1 รูปแทน 10 ใบ 5 คูณ 10 เท่ากับเท่าไหร่คะ 5 คูณ 10 เท่ากับ 50 ใบนั่นเอง เพราะฉะนั้นบัตร ประเภทใดเอ่ยที่ขายได้มากเป็นอันดับที่2 ก็คือเด็กขายได้ 50 ใบนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาตอบคำถามในข้อที่2นะคะ สวนสนุกขายบัตรสำหรับเด็กได้มากกว่าบัตรสำหรับนักเรียนกี่ใบ เด็กนะคะมากกว่านักเรียนกี่ใบคะ ซึ่งเมื่อเราเปรียบเทียบจำนวนรูปสี่เหลี่ยมในแผนภูมินะคะ เราจะเห็นได้ว่าเด็กมากกว่าอยู่2รูป ซึ่ง2รูป 1รูปแทน10ใบ 2รูปก็2คูณด้วย10เป็นกี่ใบคะ10 2คูณด้วย10เป็น20ใบนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียน ใน1วันบัตรประเภทใดบ้างที่สวนสนุกขายได้ต่างกัน30ใบ ต่างกันอยู่30ใบ อะไรกับอะไรคะ มีนักเรียนกับผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามันต่างกันอยู่3รูปก็คือ30ใบนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ใน1วันมีคนเข้าใช้บริการที่สวนสนุกกี่คน ซึ่งเราก็จะนับจำนวนรูปใช่ไหมคะ มีทั้งหมดกี่รูปเอ่ย อันนี้5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 รูป 1 รูปแทน10ใบ 15 คูณด้วย10 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น150 เพราะฉะนั้นใน1วันมีคนเข้าใช้บริการที่สวนสนุก 150 คนนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ถ้ามีนักเรียนมาเพิ่มอีก 30 คน ในแผนภูมิต้องมีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่รูปนะคะ 30 คน แสดงว่า1รูปแทน 10 คน 30 คนก็จะต้องเพิ่มอีกกี่รูปคะ เพิ่มอีก 3 รูป รวมเป็น 6 รูปนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียน เรามาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้จำนวนรูปภาพในแผนภูมิ ในแผนภูมิรูปภาพนะคะ อาจไม่ใช่จำนวนที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ จำนวนที่แท้จริงของสิ่งต่างๆในแผนภูมิรูปภาพ ขึ้นอยู่กับข้อกำหนดในแผนภูมิรูปภาพ ซึ่งอาจกำหนดให้รูปหนึ่งรูปแทนจำนวนที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ 1 หน่วย 2 หน่วย 5 หน่วย หรือ 10 หน่วยนั่นเองนะคะสำหรับในคาบนี้ คุณครูก็ฝากให้นักเรียนไปฝึกทำเพิ่มเติม ฝึกตอบคำถามนะคะจาก แผนภูมิรูปภาพฝึกแก้โจทย์ปัญหานะคะ จากแผนภูมิรูปภาพเพิ่มเติมในแบบฝึกหัดกันได้เลยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์